สบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนมาสมองสบอนจ้า สงสารพ่อใหญ่พี่น้องเอ้ยปวดหลายก็นอนซะ ปวดหลายนอนค่ะพักผ่อนเมื่อคืนค้างเบิดคืนค่ะพี่น้องจ้าน่าสงสารมากๆค่ะ นอนอาปากซะบ่จ่อยคักจ่อยแน่พี่น้องเอ้ยจักสิว่าจั่งใด จ่อยคักพี่น้องเอ้ยจนเหลือแปดเลยแปดน้อยเดียว ปวดได้นี่นอนท่านี่ เอ็กซเรย์เบิ่งแล้วเมื่อวานนี่ก็ว่าบ่มีอิหยังพี่น้องจ้า นี่เมื่อยหลายแพรวาก็เลยเปิดแอร์ให้นอนค่ะนี่ นะต้องดูแลกันพี่น้องเอ้ยดูแลกันไปนอนก้นกอดๆอยู่ เมื่อยหลายนอนบ่หลับละปวด ปวดหลายเมื่อคืนนี้พี่น้องจ้านอนบ่ได้ ไม่ได้ปวดในห้องโอ้ยโอ้ยคืออันนี้ ไอ้ไม้เกาหลังเพิ่นนี่ ตาลิโตนสาดพี่น้องเอ้ย ตาโกนเบิดแต่เสร็จละตาลิโตนสาดพี่น้องเอ้ยจักสิว่าจั่งใดเนาะ จ่อยคักลงคักอีหลีนี่ จากคน60กว่าโลเหลืออยู่40กว่าค่ะ ตอนนี้ก็สิเหลือประมาณจัก41โลนะคือ ตาโกนคักโกนแน่ จักสิว่าจั่งใดโอ้ยโตนสาดพี่น้องเอ้ย สิว่าจะได้น่าสงสารมากๆค่ะ สู้ไปเด้อพ่อเด้ออยู่นำกันไปนานๆ เมื่อยหลายพี่น้องกลางเว็นก็นอนกลางคืนมันปวดพี่น้อง ของแสงคืนมันอากาศเย็นนะพี่น้องเนาะ แล้วมันก็ปวดนะ นอนบ่ได้พลิกขี้ตลอดเบิดคืน แพรวาก็ลุกขึ้นมายกขาให้พี่น้องค่ะ จักสิว่าจั่งใดแหล้วอัปเดตอาการพ่อใหญ่ค่ะจ่อยคักอีหลี แพรวาน่ะให้กำลังใจตลอดจ้ะยามมื้อเช้า บอกยายเอ้ยจั่งใดจั่งสิย่างได้นะก็เลยว่าบ่ต้องย่างได้ดอก ขอแต่เจ้าอยู่นำข้อยจั่งซี้นี่ข้อยเบิ่งได้อยู่แล้วว่าซี้ล่ะ หาหมดหาหมอลูกเต้าแล้วก็พาไปพี่น้อง อีโตนสาดพี่น้องเอ้ย ปวดเบิดคืนนอน กลางเว็นนอนเอา อีโตนสาดเมื่อยเจ็บนอนบ่ได้พี่น้องเอ้ย อาศัยนอนกลางเว็นเอา เมื่อคืนแพรวาสิบอกให้ฟังเด้อหลังจากที่กินตำซั่วขนมจีนพอดีบวมเบิดตนเบิดโต กินแป้งแพ้แป้งบ่วะ อีโตนซาดพี่น้องเอ้ยจักสิว่าจั่งใดเอ้า สู้ไป เงินทองบ่มีดอกแต่ว่าลูกเต้าเลา เขาพาไปหาหมอบ่เป็นหยังดอกมันบ่ได้ใช้เงินเนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้ใช้เงินบ่ได้ซื้อบ่ได้เสียค่ายาค่าบ้านค่ะพี่น้องค่ะ ฟรีทุกอย่างค่ะ เลาอายุพ่อใหญ่ก็อายุ70แล้วพี่น้อง70เต็มค่ะย่าง71ค่ะ พักผ่อนให้เลานอนค่ะพี่น้องค่ะ กลางเว็นพยายามให้นอนให้เลานอนพักผ่อนกลางคืนนะอากาศมันเย็นหรือเปล่าเนาะ ปวดบ่ได้นอนพี่น้องเอ้ย คนเฝ้าก็ได้ปวดหัวไปนำบ่แม่นหยังดอกแต่ว่าก็สู้พี่น้องค่ะ บ่อยากให้เลาเห็นค่ะ แพรวาไห้แพรวาก็ไปลักไห้เอาเลยพี่น้องค่ะ ไปลักไห้เอา บ่ให้เลาเห็นค่ะพี่น้องคันเลาเห็นย้านเลาท้อนั่นน่ะเพราะว่าเลาท้ออยู่แล้ว ดีแต่ว่าไปบ่ได้ซื่อเลยค่ะขาแข็งไปบ่ได้เลยค่ะ ย่างบ่ได้ นอนกรน สงสารแรงพี่น้องเอ้ยอีโตนซาดจักสิว่าจั่งใดแหละ แนวเจ็บแนวเป็นมันเป็นแทนกันบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ แนวเจ็บแนวปวดมันแทนกันบ่ได้เลย เจ็บเบิดคืนเมื่อคืนก็ได้ วานไปหาหมอเอ็กซเรย์เขาเจ้าก็ว่าบ่มีอิหยังเนาะค่ะเนาะบ่เป็นอิหยัง กระดูกก็บ่ได้ผุบ่ได้อันนี้ เลาน่ะอยากย่างพี่น้องเอ้ยก็เลยว่าโอ๊ย บ่ย่างก็อย่าสุย่างเถาะข้าวน้ำท่ำปลาเดี๋ยวสิหาให้กิน กินข้าวกินยา สิดูแลเองดอกว่า ลูกเต้าเลาก็ เพิ่นก็ดีทุกอย่างวานก็ไปเบิดทุกคนเลย ลูกเขยลูกสาว ไปโรงบาลวานแพรวาก็ไปกับรถฮุกค่ะพี่น้องค่ะ รถฮุกมารับอยู่บ้านค่ะแนวไปรถแต่ก็เป็นหยังคือบ่ไปเนาะค่ะเนาะเป็นหยังคือบ่ไป คือบ่เอาลูกเต้าคือบ่พาไปมันต้องมีคำถามมาค่ะพี่น้องค่ะ เขาสิพาไปค่ะแต่ว่า แนวเขารถ มันนอนยาวบ่ได้มันต้องเอนเบาะ ขาแล้วน่ะมันนอนบ่ได้มันบ่บิดค่ะพี่น้องค่ะก็เลยต้องเรียกรถฮุกค่ะ รถฮุกมารับค่ะพี่น้องจ๋า เพราะว่ามันถ้ารถลูกบัดนี้ถ้าเอารถลูกเลาไปมันก็เอนเบาะอยู่แต่มันบ่สุดขาพี่น้องค่ะ บัดนี้ขากลับก็เลยทรมานแหน่จักหน่อยหนึ่ง ขากลับนั่นแหละมามันขดขามามันเจ็บนั่นเมื่อคืนบ่ได้นอนเบิดคืน ตอนขากลับมารถลูกสาวพ่อใหญ่ ตอนไปนั่งรถฮุก ขึ้นรถฮุกไปค่ะรถฮุกมารับถึงบ้านเลยค่ะ ก็ขอบคุณเนาะค่ะทีมงานสจ.บอยพงษ์พันธ์พันศรีนครค่ะ ลูกชายอดีตสสพรรคเพื่อไทยค่ะพี่น้องค่ะ ที่เพิ่นนั่น เพิ่นมีรถนั่นนะคะ รถรับคนป่วยค่ะแล้วก็เพิ่นให้ลูกน้องมารับค่ะ เสียดายแพรวาบ่ได้ป้อนเงินใส่มือให้น้องๆเนาะค่ะเนาะน้องๆรถฮุกนะ แต่เขาก็บ่ได้เรียกร้องเนาะค่ะแพรวาพ่อใหญ่ปวดหลายแพรวาก็เลยบ่ได้อันนี้ค่ะก็เลยบ่ได้ดูแลน้องบ่ได้ เอาเงินให้น้องๆค่ะไปซื้อน้ำซื้อในกินเนาะค่ะเนาะ แบบเฮาฟ้าวเฮาเร่งรีบหลายนะพี่น้องค่ะ แต่พี่น้องจ๋า ให้เพิ่นนอนเพิ่นพักผ่อนเนาะเพื่อมาอัปเดตอาการพ่อใหญ่เนาะค่ะเนาะ เจ็บเป็นจั่งใดพ่อ หึ เป็นยังไงเจ็บยังชาอยู่ไหม จ้าพี่น้องจ๋าคลิปนี้ก็มีหยังหลายเด้อพี่น้องเด้อฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ค่ะ ฝากเป็นกำลังใจแพรวาเด้อพี่น้องเด้อ อันสนับสนุนแพรวาโดยการอันบ่ข้าม อันขายยาแพรวาเด้อพี่น้องเอ้ย เบิ่งให้แพรวาหน่อยค่ะพอได้มี เงินไปอัน ซื้อบ้านซื้อยาเนาะค่ะเนาะ ให้พ่อใหญ่กินค่ะ เนาะค่ะเนาะคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงส่ำนี้นะคะสวัสดีค่ะพี่น้องจ๋า ขอบคุณ FC ใหม่ที่กำลังมาติดตามนะคะเข้ามาแล้วถ้าแพรวาแป๊บหนึ่งแพรวากลับไปหาเบิดทุกคนจ้าขอบคุณ FC เก่าที่แวะเวียนมาเบิ่งคลิปแพรวาตลอดนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายจุ๊บๆนะคะ